ก่อนอื่นไปดูภารกิจของคุณนายทหารกันก่อนค่ะ ทางกองบัญชาการกองทัพไทยโดยชมรมแม่บ้านหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา แบ่งมอบภารกิจให้แม่บ้านสำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์นะคะ ลงพื้นที่ช่วยประชาชนในพื้นที่ที่รับผิดชอบค่ะ คุณวิสุทธาจักรพันธ์ ณ อยุธยาภริยาผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานำคณะแม่บ้านสำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ลงพื้นที่ปฏิบัติภารกิจช่วยเหลือประชาชน โดยมีผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 24 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ร่วมกับจิตอาสาพระราชทาน 904 และจิตอาสาพระราชทานสำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เนื่องในวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีค่ะ
ซึ่งกิจกรรมนะคะแบ่งเป็น 2 กิจกรรมค่ะ คือมอบสิ่งของอุปโภคบริโภค และเครื่องใช้จำเป็นสำหรับโรงเรียนนะคะ ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดมุกดาหาร ซึ่งได้แก่ผ้าอ้อมสำเร็จรูปตามขนาดร่างกายของเด็กค่ะจำนวน 222 ชิ้น โลชั่นทาผิว 1 โหลนะคะข้าวสารเจ้ามะลิ ข้าวสารเหนียว 2 กระสอบ น้ำมันพืช น้ำปลา ซอสหอยนางรมรวม 3 แกลลอนนะคะ น้ำตาลทราย 10 กิโลกรัม ผงปรุงรส รสหมู รสไก่ จำนวน 6 ถุง ไข่ไก่ 10 แผงนะคะ มีนม มีขนม ลูกอม 50 ชุด และก็น้ำดื่มจำนวน 200 ขวดค่ะ แล้วก็มีการปรับปรุงพื้นที่สนามเด็กเล่นอีกด้วยนะคะ
ค่ะ